สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝนและ วันนี้คือวันอะไรครับ วันนี้คือวันเด็กนะคะ เป็นวันของน้องเดลเลย แล้วตอนนี้น้องเดลอยู่ที่ไหนครับ
อิมพีเรียลสำโรง
<laughs> ตอนนี้เราจะพาน้องเดลนะคะ มาหาปังปอน ไม่ได้มีแค่ปังปอนนะ มีป้าป้าพาด้วย เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ งานปังปอน ทุกคนคะ หลังจากที่เรามาถึงปุ๊บ เราก็พุ่งมาหาของกินปั๊บ ยังไม่ได้ดูเลยนะว่าในงานปังปอนมีอะไรบ้าง ฉะนั้นแล้วตอนนี้อิ่มกันหรือยังคะ อิ่มกันหรือยังคะ
อิ่มยังอิ่มยัง
อิ่มแล้ว เดี๋ยวเราไปเดินดูในงานกันดีกว่า ไปไหมไปไหมไปไหม ไป อุ้ยนู่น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 ใครนู่น สวัสดีค่ะ สวัสดี ป้าป้าพา ของมาเต็มเลย ค่ะตรงนี้นะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้เป็นบูธของป้าป้าพานะคะ วันนี้ป้าพาขนอะไรมาขายบ้างคะ ขนมาหมดเลยค่ะ น้ำยาทำสลามน้ำยาทำสกุชชี่ น้ำยาสลามสกุชชี่เลซินอ้าวทางนี้มีทั้งฟรีแล้วก็มีทั้งแจกเอาไม่ใช่ เอามาขายนะคะ เอามาขายมีทั้งชุดเล็กชุดใหญ่นะคะ มีแจกด้วยนะคะ มีแจกด้วยนะคะ ตกลงจะช่วยเขาขายหรือจะช่วยเขาแจก
ปรบมือเสียงดังให้กับแฟนคลับของหนูหินหน่อยค่ะ ปรบมือด้วยปรบมือด้วย นี่ น้องเดลลูกเดลนะ สวัสดีครับ นี่ อันไหนใครชมกันนะปรบมือด้วยปรบมือด้วยปรบมือด้วย เดี๋ยวผ่านเดี๋ยวลูกโอเคปรบมือเสียงดังต้อนรับน้องเดลแล้วก็คุณแม่ฝนด้วยค่ะ ยอดเยี่ยมมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ฝนนะแม่ฝนแล้วก็น้องเดลของเรา เดลนะลูกเดี๋ยวสัมภาษณ์กันหน่อย สงสัยพี่โบต้องนั่งสัมภาษณ์กันนิดนึงนะคะน้องเดลมาตรงนี้เลยครับลูก มายืนเลยค่ะ หันหน้าหา หันหน้าหาสาวๆก่อนสาวๆนี่แฟนคลับมาแนะนำตัวเองก่อนหนูชื่ออะไรครับลูก ชื่อน้องอะไรคะ ชื่อน้องอะไรลูก
น้องอะไรนะ
น้องอะไรลูก น้องเดล
โอเค รู้เรื่อง
น้องเดล น้องเดลหล่อไหมคะ
หล่อ
นี่
น้องเดลครับน้องเดลกี่ขวบแล้วครับลูก
นะคะ
3 ขวบรู้เรื่อง
สามขวบสวัสดีค่ะแม่ฝนนะคะวันนี้
ถามน้องเดลอีกบ้างน้องเดลมีแฟนหรือยังครับลูก
จอง
ยัง งั้นเป็นแฟนกับพี่โบได้ไหมคะ
คุณแม่คะ
อ๋อ
คุณแม่คะเดี๋ยวต้องเตรียมสินสอดไว้เยอะๆเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้น้องเดลกี่ขวบแล้วคะคุณแม่ฝน 3 ขวบแล้วนะคะเข้าโรงเรียนหรือยังคะ
เข้าเดือนเมษายนค่ะ
อ๋อ
Around the Dale ของเรานะคะโอ้โหแฟนคลับเยอะแยะมากเลยเดี๋ยวให้แม่ฝนแนะนำนิดนึงนี่นะคะ
นะคะ ใช่ น้องเดล เดี๋ยวพี่โบถามน้องเดลก่อนลูกหนูเตรียมตัวจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมคะหนูนับ1 ถึง 10ได้ไหมคะ โอ้
ว้าได้เดี๋ยวโชว์เดี๋ยวโชว์ก่อน
เดี๋ยว โชว์ พร้อมนะพร้อมนะ ไว้
เดี๋ยวแล้ว one two three ไปไหนแล้วลูกเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาวันก่อนสิ
อ๋อ
เป็นแล้วโอ้
พี่อาร์ตนับ
ปรบมือเสียงดังให้กับน้องเดลหน่อยค่ะ
ว้า ตบมือ
น้องเด
ซึ่งในวันนี้
ล น้องเดลเต้นเก่งเปล่า เต้นเก่งไหม
ชอบเต้นไหมลูก
ชอบเต้นไหนลองโชว์ให้พี่โบดูหน่อยสิโชว์
ไหนลองโชว์ step สิ โชว์ step หน่อย
เต้นโชว์เต้น
one two three อ้าว music มา
เต้นเต้นเต้นปรบมือด้วยแล้วกองเชียร์ปรบมือด้วย โอ้โห โอ้โห
โอเค
โอเค
พี่โบพอแค่นี้ก่อนเพราะว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีอีกหนึ่งคน
ใช่ค่ะเพราะว่านอกจากน้องเดลนะคะแล้วก็คุณแม่ฝนแล้วนะคะเรายังมีคนนี้ก็เป็นแฟนคลับของน้องเดลด้วยนะ
นี่นะคะ เราจะมีอีกหนึ่งคน เดี๋ยวหันหน้าหาเพื่อนๆก่อนลูกเพื่อนๆก่อนนะคะ
นะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะพี่อาร์ต
ใช่เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเจอกับเพื่อนของน้องเดล
ปังปอน โอ้โห เพื่อนๆช่วยกันตบมือตลอดเพลงหน่อยค่ะ โอ้น่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้แม่ฝนใส่ถ่านให้น้องเดลมากี่ก้อนคะ
วันนี้ชาร์จแบตมาเต็ม
โอ้วันนี้ชาร์จแบตมาเต็มเลยนะคะเดี๋ยวพอก่อนลูกพอก่อนน้องเดลน้องเดลนะเอา
โอ้หนูซ้อมมาทั้งคืนจะให้หนูเต้นแค่นี้เองเหรอ
มี ไม่ได้
ไม่ได้
มีแค่น้องเดลและแค่ปังปอน
อ้าวยังไง
ยังไม่พอ เราจะขอเพื่อนๆมาเต้นกับน้องเดลด้วย
ยังไม่พอ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา
เพราะฉะนั้นค่ะ ไม่ต้องวิ่งนะคะลูกไม่ต้องวิ่งพี่มีทีมงานค่ะไปเลือก
ค้นหา ยกมือยกมือ
นะคะไปเลือกมานะคะ
ยกมือ
ขอ
เดี๋ยวเอา
น้องที่
ไว้ที่
วันนี้เลยค่ะพี่ๆทีมงานดูเลยนะคะ
ศีรษะก่อน
เฉพาะ ผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ค่ะ ที่ แต่งชุด กองเชียร์ใครเป็นกองเชียร์น้องเดลค่ะปรบมือเลย แฟนคลับเยอะมาก โอ้โห น้องเดลของเราใส่ถ่านมาเต็มแม็กเลยนะคะวันนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะหมดแน่นอน น้องเดลหันหน้าหาเพื่อนๆหน่อยลูกน้องเดลหันหน้าหาเพื่อนๆหน่อยลูก โชว์หล่อหน่อยแล้วโชว์หล่อหน่อยโชว์หล่อหน่อยลูก เพื่อนๆคะอย่ายอมแพ้ค่ะเอาเต้นเลย โย เย่ โย โอ้โห คุณแม่ คุณแม่เป็นคนสอนเต้นเองใช่ไหมคะ พอค่ะ คุณพ่อสอนเต้น